สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูปุ้ยอีกในคาบนี้นะคะวันนี้ครูปุ้ยจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .หนึ่ง นะคะเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์เป็นมายังไงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์กันนะคะ นักเรียนเห็นรูปวงกลมไหมลูกอ่าเห็นนะคะ รูปวงกลมฝั่งซ้ายมือกับรูปวงกลมฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นวงกลมใหญ่ฝั่งอ่ะฝั่งขวามือก็จะเป็นวงกลมเล็กนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันค่ะว่าวงกลมฝั่งซ้ายกับวงกลมฝั่งขวามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ อ่านับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าวงกลมฝั่งขวามือมีอยู่กี่รูปคะ มีอยู่สี่รูปนะคะ ส่วนวงกลมฝั่งฝั่งขวามือเรามานับกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะอ่าวงกลมเล็กฝั่งขวามือก็มีกี่รูปคะ สี่รูปเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาสรุปภาพนี้กันนะคะวงกลมใหญ่และวงกลมเล็กมีจำนวนเท่ากันไหมคะ เท่ากันนะคะ วงกลมใหญ่และวงกลมเล็กมีจำนวนเท่ากันคือมีกี่รูปคะ สี่รูปนั่นเองนะคะ ทีนี้ถามอีกนิดนึงว่า เราทราบได้อย่างไรคะ เราทราบได้อย่างไรคะลูกเราทราบเพราะว่าเรานับจำนวนใช่ไหมคะอ่า เราทราบเพราะเรานับนั่นเองนะคะเดี๋ยวดูภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้นะคะให้นักเรียนแสดงการจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะจับยังไงคะเราก็เอา วงกลมที่มีสีส้มเห็นไหมคะกับสามเหลี่ยมที่มีสีเหลืองไปจับคู่กันอ่าเดี๋ยวเรามานับก่อนว่า วงกลม สีส้มนี้มีกี่รูปกันนะคะนับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ วงกลมสีส้มนี้มีรูปกี่รูปคะ มีรูปอยู่หกรูปนะคะอ่ะเราไปดูสามเหลี่ยมกันนะคะ สามเหลี่ยมเดี๋ยวเรานับพร้อมกันนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ารูปสามเหลี่ยมมีอยู่กี่รูปคะ มีอยู่ห้ารูปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันค่ะในภาพนี้นะคะ วงกลมใหญ่และสามเหลี่ยมนะคะมีจำนวนเท่ากันไหมคะ เท่ากันไหม ดูนะคะเท่ากันไหมคะสามเหลี่ยม มีอยู่ห้ารูปส่วนวงกลมมีอยู่หกรูปเท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะคะไม่เท่ากันนะคะแล้ว เราทราบได้อย่างไรเราทราบได้อย่างไรคะ เราทราบเพราะว่าเรา นับ หรือว่าเราจับคู่หนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองก็จะมีวงกลมเหลืออยู่หนึ่งวงกลมนะคะ ที่ไม่สามารถจับคู่กับสามเหลี่ยมได้นะคะอ่ะดูต่อไปนะคะ อ่าเรามาดูภาพผีเสื้อกันบ้างนะคะกับดอกไม้นะคะ นักเรียนร่วมกันพิจารณาภาพสองภาพนี้นะคะอ่ะ ดูภาพที่หนึ่งผีเสื้อนะคะเราไปนับผีเสื้อพร้อมกันค่ะ นับหนึ่งสองสามนับดอกไม้ค่ะนับหนึ่งสองสามนะคะภาพผีเสื้อกับภาพดอกไม้นี่เป็นภาพอยู่ในภาพที่หนึ่งนะคะ ถามว่าภาพผีเสื้อกับดอกไม้เท่ากันไหมอ้าวคำตอบไว้ในใจตัวเองก่อนนะเดี๋ยวเราไปนับดินสอกับยางลบกันก่อนนะคะภาพที่สองนะ อ่านับพร้อมกันนะคะดินสอหนึ่ง สองสามสี่อ่าดินสอมีอยู่สี่แท่งนะคะส่วนยางลบมีกี่ก้อนเนาะนับยางลบนะคะนับหนึ่งสองอ่ายางลบมีอยู่สองก้อนเพราะฉะนั้นดินสอกับยางลบมีเท่ากันไหมลูก มีไม่เท่ากันนะคะอ่าดินสอกับยางลบมีไม่เท่ากันทีนี้เรารู้ได้ยังไงคะว่า ผีเสื้อกับดอกไม้มีจำนวนเท่ากันเพราะว่าเรา จับคู่กันนั่นเอง แล้วเรารู้ได้อย่างไรว่าดินสอกับยางลบมีไม่เท่ากัน เรารู้เพราะว่าเราก็จับคู่นั่นเองนะคะแล้วจับคู่กันได้ครบไหมคะ จับคู่กันได้ไม่ครบเหลืออะไรอยู่ลูก เหลือดินสออยู่ตั้งสองแท่งนู่นแน่นะคะ ไม่ครบเลยนะคะอ่ะ ทีนี้จะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง สิ่งของที่ครบกับสิ่งของที่ไม่ครบนะคะผีเสื้อกับดอกไม้มีจำนวน สาม สาม สามอันด้วยกันนะคะแต่ว่า ดินสอกับยางลบมีไม่เท่ากันเหลือดินสออีกสองแท่งที่จับคู่กับยางลบไม่ได้นะคะอ่าดูต่อไปเลยนะคะ อ่าสรุปแล้วนะคะการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนั่นเองนะคะที่เรานับดูเมื่อกี้นะคะ เท่ากับเป็นการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนก็จะมีอยู่สองอย่างเมื่อเราเปรียบเทียบแล้วก็คือเท่ากันและไม่เท่ากันนะคะสรุปแล้วก็คือจำนวนสองจำนวนนะคะเมื่อมาเมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแล้วนะคะจะใช้วิธีจับคู่หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะที่อาจจะ มีเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูปุ้ยก็ มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย